หลังจากที่จีนตัดสินใจซื้อข้าวจากไทย ห้าแสนตัน ทำให้ราคาข้าวหอมมะลิพุ่งสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรไทย แต่ด้วยเหตุนี้จึงเกิดคำถามว่าไทยควรลดราคาข้าวเพื่อแข่งขันในตลาดโลกหรือไม่ หรือว่าควรพัฒนาคุณภาพข้าวเพื่อรักษาตำแหน่งในตลาด นี่คือประเด็นที่น่าสนใจและน่าทบทวน ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทิน ชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีได้ประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ นบข เพื่อกำหนดทิศทางการบริหารจัดการข้าวของประเทศ รวมถึงการผลิตการตลาดและการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในการบริหารจัดการราคาสินค้าเกษตร ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม แต่ที่น่าสนใจคือนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ไทย จีนที่ครบรอบ ห้าสิบ ปีและการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศ และนี่คือจุดที่ส่งผลให้จีนตัดสินใจซื้อข้าวจากไทยเพิ่มเติม ห้าแสน ตัน ซึ่งเป็นผลมาจากความพยายามของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะนางสุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการขายข้าวให้กับสิงคโปร์จำนวน หนึ่งแสน ตัน และขอให้ทุกคนร่วมมือกันเป็นเซลแมนขายสินค้าของไทยให้มากที่สุด และนี่คือจุดที่น่าสนใจเพราะว่านายกรัฐมนตรีได้ย้ำว่าไม่ควรลดราคาข้าวเพื่อแข่งขันแต่ควรพัฒนาคุณภาพข้าวเพื่อรักษาตำแหน่งในตลาดและนี่คือหน้าที่ของคณะกรรมการนบขที่จะกำหนดนโยบายและแนวทางในการบริหารจัดการข้าวของประเทศ แต่คำถามที่น่าสนใจคือไทยควรเน้นการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือการลดราคาเพื่อแข่งขันในตลาดโลก นี่คือประเด็นที่น่าทบทวนและน่าสนใจสำหรับผู้ที่สนใจในการเกษตรและเศรษฐกิจของประเทศ และนี่คือจุดที่เราควรตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราควรสนับสนุนนโยบายใด